กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา เปิดสถานการณ์ COVID Slide พบนักเรียนในสหรัฐต้องอยู่บ้านนาน ส่งผลความรู้วิชาคณิตหายไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ การอ่านลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นักวิชาการหวั่นกระทบพัฒนาการเรียนรู้ และสุขภาวะเด็กไทยในระยะยาว แนะรับมือ สาม เดือนสุดท้ายปีการศึกษา หกสาม ประเมินนักเรียนเป็นรายคน เพื่อเสริมเด็กพัฒนาการเรียนรู้ถดถอย เฝ้าระวังเด็กตกหล่นอุดระหว่างช่วงชั้นปี พร้อมเปิดตัว Black Box สื่อการเรียนรู้ด้วยตนเองในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ช่วยเด็กไม่สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ต นำร่องส่งมอบเด็กประถมปลาย ยากจนพิเศษใน ห้า จังหวัดสีแดงเข้ม ขณะที่ Kerry Express เอ็ม เค Nestle จับมือกสศ ช่วยเหลือเด็กและเยาวชนที่ได้รับผลกระทบ โดยกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา ได้มีการจัดการแถลงข่าว COVID Slide ผลกระทบการเรียนรู้ของเด็กไทย กับแนวทางการจัดการปิดโรงเรียน แต่ไม่ปิดกั้นการเรียนรู้ ดอกเตอร์ภูมิสลันทองเหลี่ยมนาค ผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐศาสตร์การศึกษาสถาบันวิจัยเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา พร้อมด้วยดรไกรยศภัทราวาส รองผู้จัดการกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา และศาสตราจารย์ดรสมพงษ์จิตระดับที่ปรึกษากองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา พร้อมทั้งภาคเอกชนที่ให้การสนับสนุนเข้าร่วมการแถลงข่าวในครั้งนี้สำหรับนวัตกรรมการเรียนรู้สำหรับเด็กเยาวชน ในระบบการศึกษาที่มีข้อจำกัดในการเข้าถึงการเรียนรู้ รองศาสตราจารย์ดรธัญวิทย์วิเชียรพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักวิจัยและพัฒนานวัตกรรม มหาวิทยาลัยศรีปทุม วิทยาเขตชลบุรี ได้มีการส่งมอบกล่องการเรียนรู้ หรือ Black Box สื่อการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ให้กับเด็กเยาวชนในระบบการศึกษาที่มีข้อจำกัดในการเข้าถึงการเรียนรู้ในพื้นที่ ห้า จังหวัดนำร่อง ได้แก่สมุทรสาคร ชลบุรี อยุธยา เพชรบุรี และกาญจนบุรี และถุงยังชีพสู้วิกฤตให้น้องอิ่ม จำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน ถุง ประกอบด้วยอุปกรณ์ที่จำเป็นในการใช้ชีวิตและอุปกรณ์ป้องกันในสถานการณ์โควิดในระยะเวลา สิบห้า วัน เช่นข้าวสาร ไข่ไก่ น้ำมันพืช ปลากระป๋อง แอลกอฮอล์ หน้ากากผ้าสำหรับเด็กเยาวชนขาดโอกาสที่อยู่นอกระบบการศึกษา ยี่สิบแปด จังหวัด โดยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมพงษ์จิตระดับทำการส่งมอบ Black Box สื่อการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ให้กับทาง Kerry Express เพื่อนำส่งให้ถึงมือเด็กเยาวชนที่ได้รับผลกระทบทางการศึกษา โดยมีคุณศรีตลาชาญวิเศษ Head of Marketing Communication Kerry Express เป็นตัวแทนรับมอบ
ผลสำรวจเราก็พบว่าสถานการณ์ของโควิด การที่เด็กต้องอยู่บ้านเป็นระยะเวลานานเนี่ยก็ทำให้พัฒนาการของเด็กที่ตอนแรกเราคาดว่าเด็กในกลุ่มยากจนพิเศษที่ได้รับทุนจากกสศเนี่ยจะมีพัฒนาการการเรียนที่อาจจะค่อนข้างดีขึ้น แต่ว่าพอผลสำรวจที่ออกมาเนี่ยมันก็เห็นว่าเขาก็มีการ drop ลงมา มันก็มีผลที่อาจจะทำให้การเรียนรู้ของเขาก็อาจจะต้องลดลง หรือว่าสภาวะที่เกิดจากปัญหาทางเศรษฐกิจของที่บ้าน ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีกระบวนการช่วยเหลือที่ทันท่วงที นักเรียนกลุ่มที่เราให้การดูแลเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มค่อนข้างมีความเสี่ยงอยู่แล้ว ในการที่จะหลุดออกนอกระบบนะครับก็ต้องมีการประคับประคองมีวิธีการอะไรหลาย ๆ อย่าง ภายใต้สถานการณ์โควิดที่อาจจะการเข้าไปช่วยเหลือมีความยากลำบากการลงพื้นที่ หรือว่าการติดตามแล้วเป็นไปได้ยากเนี่ยอันนี้มันก็แน่นอนว่าความเสี่ยงในการที่จะช่วยเหลือให้เขากลับเข้ามา หรือว่าการติดตามเนี่ยก็อาจจะลดลง
ภาวะเสี่ยงจากหลุดจากระบบการศึกษานะ ถ้ายิ่งปิดเรียนนานขึ้นเนี่ยเราจะพบประมาณเด็ก สามพัน ถึง ห้าพัน คนที่มีภาวะเสี่ยงจะหลุดจากระบบการศึกษา ถ้ายิ่งปิดเรียนนานเนี่ยพ่อแม่ไม่มีรายได้นะ เด็กไม่ได้ทานอาหารเช้ากลางวัน แล้วก็ไม่ไม่มีการติดตามเรื่องพัฒนาการเด็กอย่างเต็มที่เนี่ยโอกาสเด็กจะ drop out เยอะมาก เด็กมัธยมจะ drop out มากที่สุด คือภาวะเรื่องที่กสศทำเนี่ยขออนุญาตใช้คำว่าเหนี่ยวนำนะ เรื่อง black box เนี่ยดี แล้วก็ห่วงเรื่องของภาวะทุพโภชนาการ black box เนี่ยมันจะเป็นแค่กล่องอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่แสดงให้เห็นนะครับว่าถ้าเราออกแบบการเรียนรู้ดี แล้วเราเห็นภาวะวิกฤตเนี่ยในการปฏิรูประบบการเรียนรู้เนี่ยเราจะเห็นการประสานงานด้วยการขึ้นธีมหลักหรือตัว topic ใหญ่ๆสำคัญสำคัญ แล้วบูรณาการแต่ละวิชาได้ เป็นความร่วมมือระหว่างพ่อแม่ครูและชุมชนเนี่ยเราจะเห็นเรื่องการเรียนรู้เชิงปฏิบัติ การศึกษาค้นคว้า การหาข้อมูล แล้วเราจะพบเลยนะครับว่าเด็กเรียนรู้แบบตั้งใจมีความสุข ไม่ใช่เรียนแบบเบื่อๆหรือว่าเรียนแบบเป็นพิธีอย่างเงี้ยนะครับแต่มันจะทำให้การเรียนรู้ที่เราพูดกันว่าเฮ้ยต้องเรียนรู้นอกห้องเรียน เรียนรู้ active learning เรียนรู้ด้วยการปฏิบัติเนี่ยในภาวะวิกฤตมันทำได้เลย แล้วทำได้ดีด้วย แล้วถ้าคุณทำจริงจังเนี่ยผมจะบอกให้เลย มันจะชดเชยเรื่องความถดถอยและความด้อยคุณภาพได้ดีที่สุดครับ
ที่เราเตรียมไว้เนี่ยที่จะเป็นเรื่องของคือเด็กพอจะประกอบอาชีพได้แล้ว ซึ่งมันไม่ได้พูดถึงว่าผ่านการเรียนรู้ผ่านโดยใช้กล่องตัวนี้แล้วเนี่ยมันจะไปเรียนต่ออะไร แต่มันพูดถึงเรื่องของการสร้างอาชีพใหม่ด้วย เราจะทำไปถึงชั้นระดับมัธยมที่สามคือในตัวกล่องเนี่ยอาจจะมีแค่สามเรื่อง แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราทำไว้ทั้งหมดสิบสองเรื่อง ซึ่งถ้าในอนาคตเนี่ยเราขยายสเกลเนี่ยเราก็จะขยายไปถึงช่วงชั้นอื่นๆด้วยระลอกแรกเนี่ยเราส่งไปแล้วประมาณร้อยกว่ากล่อง แล้วก็ระลอกที่สองเนี่ยห้าร้อยโดยเราเลือกจังหวัดห้าจังหวัดที่เป็นสีแดงเข้ม โดยวิธีการคัดเลือกก็คือเราดูที่ฐานข้อมูลที่กสศทำไว้ก็คือฐานข้อมูลเด็กยากจนพิเศษที่แน่นอนว่าเขาจะต้องไม่มีกำลังในการเรียนแบบออนไลน์แน่นอน ส่งตรงไปที่โรงเรียนแล้วก็รับรองได้ว่าถึงมือเด็กแน่ๆ